อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีกรีด ยางนะครับ เทคนิคที่จะไม่ให้ถึง แกนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ เพิ่งฝึกกรีดนะครับ เราต้องรู้นะครับว่า เนื้อไม้นะครับ ก่อนจะถึงเนื้อไม้นะครับ ก่อนจะถึงแกน มันจะมีเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อขาวๆนะครับ ขาวๆเหลืองๆนะครับ สีออกขาวๆเหลืองๆออกน้ำตาลนะครับ มันจะ เนี่ยครับ สีจะออกน้ำตาลอย่างนี้นะครับ นี่คือเนื้อเยื่อเจริญนะครับ เรา ไม่ควรกรีดลึกไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยว ไปดูต้นต่อไปนะครับ แต่ถ้ามีปุ่มนะครับ มีปุ่มเราก็ จะกรีด ถึงแกนแต่ จะไม่เยอะนะครับ แผลจะไม่กว้าง ฉะนั้นเราต้องรู้นะครับว่า แรกๆเลยนะครับ เราต้องมาเริ่มจาก ฝึกกรีดนะครับ ฝึกกรีดก่อน ฝึกกรีดให้มือเราคล่อง ในการซอยมีดในการดึงมีด ให้มือเราคล่องแล้ว เรามากรีดยางนะครับ มากรีดยางเราดู ถึง เปลือกยางนะครับว่ามันมี ถ้าไม่เลย มันจะมีเปลือกทรายอยู่นะครับ เปลือกทรายถ้าไม่เลยเปลือกทรายเข้าไปมันจะ ไม่ยางจะไม่ค่อยออกนะครับ เมื่อเลยเปลือกทราย เปลือกทรายคือเปลือกที่อยู่ชั้นนอกนะครับ เปลือกที่อยู่ชั้นนอก นะครับ เปลือก นี่นะครับ เปลือกที่อยู่ชั้นนอก ถ้าไม่เลยเปลือกทรายเข้าไป น้ำยางจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเลยเปลือกทรายเข้าไปมันก็จะถึง เนื้อเยื่อเจริญนะครับ เนื้อเยื่อเจริญจะทำให้ น้ำยางออกดี แล้วน้ำยางก็จะไหลดี มันจะบาดนะครับ แต่บาดน้อยนะครับ มันจะเข้าแกนน้อย มือใหม่นะครับ เราต้อง ฝึกก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ฝึกก่อน ฝึกให้มือคล่องตัว พอเข้าแกนนะครับเลยจากตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยที่ใสๆนะครับ ถ้าถึงแกนมันจะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น ออก เส้นดำๆ นะครับ เราต้อง กรีดให้เปลือกมันบางนะครับ องศามีดก็ใช้แค่ ร่อง 65 ก่อนนะครับ ใช้แค่ร่อง 65 องศา เพื่อที่จะ ให้มีดนะครับ กิน ร่องแคบมานะครับร่องแคบ แต่ถ้าองศากว้างมีดจะกิน รอยกรีดเป็นร่องกว้างจะทำให้มัน กรีดเข้าแกนง่ายนะครับ อย่าง นี่นะครับมันจะเข้าแกน จะถึงแกนง่าย แต่ถ้า มีด องศา 65 องศามันก็จะ กรีด ไม่ถึงแกนนะครับ มันจะกิน แต่ที่ผมใช้วันนี้เป็นร่อง 70 นะครับ เพราะว่ายางผมเปลือกมันหนานะครับ มีหนาบ้าง บางบ้าง สลับกันไปนะครับก็ สามารถที่จะใช้ร่องเดียวได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เปลือกหนาเปลือกบางนะครับ แต่ถ้าเป็นร่อง 65 ก็ จะกรีดยากนะครับ ยิ่งหน้าเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะ หน้ามันเป็นปุ่มเป็นตามันก็จะกรีดยากนะครับถ้ามือใหม่ เราก็ควรที่จะกรีด ไม่ให้ถึงแกนนะครับ ด้วยการ นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงมาอย่างนี้นะครับ ยางหยุดหลายวันนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรากรีด ถึง เนื้อเยื่อเจริญ แต่ไม่ถึงแกนน้ำยางก็จะออก ดีแต่ถ้าเราถึงกรีดถึงแกน น้ำยางจะออกมาแบบ ไม่ข้นนะครับมันจะมีน้ำเลี้ยงผสมออกมาเยอะนะครับ ก็จะ ค่อยๆกรีดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ายางเยอะๆมันก็ ต้องทำใจนะครับมันจะช้า แต่เมื่อเราชำนาญแล้วเราก็จะกรีดได้เร็ว ถึงหน้ามันจะสูง มองไม่เห็นเราก็จะ ไม่ค่อยบาดนะครับ ไม่ค่อยถึงแกน ถึงแกนบ้างก็จะน้อย การซอยก็ ซอย ให้เปลือกซ้อนนะครับมันจะง่าย แล้วเดือยมีดก็ต้อง ให้มันสั้นหน่อยนะครับ อย่าให้ยาวประมาณ ความยาวก็ ประมาณ2 มิล หรือ2 มิลครึ่งนะครับ จิกหน้าปุ๊บนะครับ ให้ดึงมานะครับ ดึงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ อย่าเอียงคมมีดเข้าหาหน้ายางนะครับ มันจะเข้าแกนง่าย การกรีดก็ถ้าหน้ายาวเราก็ ค่อยๆก้าวเท้ามานะครับ เท้ามันจะ เดินไปเองนะครับ มันจะก้าวไปเอง เพราะว่าเมื่อเรากรีด มานะครับ เรามองเห็นไม่ถนัดเท้าเราก็ก้าวไปเองนะครับ มันไม่มีเทคนิค ตายตัวนะครับสำหรับการ ที่จะก้าวเท้าเวลากรีดยางนะครับ สวนยางไม่ค่อยได้กรีดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มรกอีกแล้วนะครับ ถางเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็ จะต้อง ถางอีกรอบแล้วนะ ถ้ายาง สวนยางไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้ามันก็จะ ขึ้นเร็วนะครับต้นไม้ก็จะขึ้นเร็ว นะครับ ถึงหน้าจะสูงมันก็จะเข้าแกนน้อยที่สุดนะครับ คลิปนี้ FC ขอคำแนะนำมานะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เรากรีดมือเดียวก็ได้นะครับ เหมือนกับ กรีดเหมือนกับ มาเปิดหน้ายางเลยนะครับ ว่ายาง หยุดหลายวัน แต่น้ำยาง ไหลดี ออกดีนะครับยางถ้าเรา ได้หยุดพัก เราไม่กรีด เยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวก็ จะให้ดูอีกต้นนะครับ โอ้ไม่ได้เดินมานะครับฝั่งนี้ หลายวันแล้วไม่ได้กรีด เดี๋ยวผมจะลา ไปกับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่ง ลวด รองถ้วยยางก่อนนะครับ เวลาจิกหน้าเราก็ เอียงมีดจิกนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้ดูหลายๆคลิปนะครับ มันจะมี ผมจะลงไป เทคนิคต่างๆแล้วก็วิธีกรีดนะครับ ตั้งแต่ เริ่มฝึกเลยนะครับ ก็หาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลานะครับทุกท่านไว้กับต้นนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ